ปาดตัวน้อย เจ้ามาที่น้ำพุอมตะเพื่อฝึกฝนอีกแล้วงั้นเหรอ ใช่ เจ้าฝึกฝนอย่างหนัก ทำไมไม่ให้ข้าช่วยเจ้าผ่อนคลายบ้างล่ะ เฮ้ เหยาซวน เจ้า อย่ามาสร้างปัญหาที่นี่ เต๋าแห่งสวรรค์กำลังจะเปิดเส้นทางสู่การเป็นเทพ พวกเราทั้งคู่หยุดนิ่งอยู่ระดับทูตฟ้าจักรพรรดิมานานมากแล้ว ข้าจะต้องตั้งใจฝึกฝนให้มากขึ้น เพื่อที่จะสมควรเดินบนเส้นทางสู่การเป็นเทพ ไม่ต้องกังวล เส้นทางที่เจ้ากำลังจะมุ่งหน้าไปนั้น ข้าก็จะไปกับเจ้าด้วย ต่อมาก็ได้มีการนองเลือดเกิดขึ้น และมีศพมากมายบนเส้นทางนั้น หลังจากที่เหยาซวนและข้าแยกทางกัน พวกเราทั้งสองก็ไม่ได้พบกันอีกเลย ผู้อาวุโส ผู้อาวุโส ข้าขอถามหน่อยว่า ผู้อาวุโสเหยาซวนช่วยท่านผ่อนคลายได้ยังไง ไอ้หนู เชื่อหรือไม่ ข้าสามารถทำให้เจ้าอยู่ที่นี่กับข้าได้ตลอดไป ฮ่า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  ข้าก็แค่อยากผ่อนคลายบรรยากาศที่มืดมนนี้เท่านั้น ผู้อาวุโส โปรดมั่นใจได้เลยว่าเราจะเติมเต็มความปรารถนาสุดท้ายของท่าน ท่านจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ไอ้หนู อย่าทำให้มรดกของข้าต้องสูญเปล่าล่ะ ไม่ต้องกังวลผู้อาวุโส ข้าจะทำให้ทักษะของท่านมีชื่อเสียงไปทั่วทั้งอาณาจักรนี้อย่างแน่นอน ฮึ เหยาซวน ข้ามาแล้ว ท่านผู้นำ เนื่องจากเราสัญญาว่าจะนำร่างของผู้อาวุโสกลับไปที่ยังเหยาซี ท่านอยากจะกลับไปกับพวกเราด้วยไหม กลับไปที่เหยาซีงั้นเหรอ ถ้าเสร็จงานแล้วไม่รีบกลับบ้าน ภรรยาของฉันจะต้องโกรธฉันมากแน่ แต่นี่เป็นคำขอของปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ การที่จะปฏิเสธแบบนี้ มันก็ออกจะ อืม โอเค อะแฮม ท่านผู้นำ ในเมื่อท่านได้รับมรดกแล้ว เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นพยายามขโมยมัน มันจะเป็นการดีกว่าถ้าเรารีบกลับไปที่นิกายปีศาจสวรรค์โดยเร็วที่สุด โอ้ ใช่แล้ว ผู้อาวุโสใหญ่พูดถูก นักบุญหญิง ข้าต้องขอโทษด้วย เอาไว้โอกาสหน้าข้าจะไปเยือนแน่นอน ตกลง เอ๊ะ นี่มัน ท่านนักบุญหญิง ควรรออยู่ที่นี่และปกป้องสุสาน ผู้อาวุโสใหญ่ไปดูกันเถอะว่าเกิดอะไรขึ้น ได้ ภูเขามังกรดำเหรอ ใครกันที่กล้าขนาดนั้น ฮ่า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  ในที่สุดแกก็ออกมาแล้วไอเด็กสารเลว เทียนเฟิง เจียนเหมย พวกแกสองคนกำลังทำอะไรอยู่ ต้องการที่จะขโมยมรดกงั้นเหรอ เราไม่เพียงแต่ต้องการมรดกของแกเท่านั้น แต่ยังต้องการชีวิตของแกด้วย เฮ้อ แค่พวกแกสองคนงั้นเหรอ มาดูกันหน่อยสิว่าพวกแกจะมีความสามารถมากพอหรือเปล่า จุดสูงสุดของระดับเจ้าสวรรค์ใกล้กับระดับทูตฟ้าจักรพรรดิ ช่างแข็งแกร่งมากจริงๆ แต่คู่ต่อสู้ของแกไม่ใช่พวกเรา นี่มัน ผู้นำคนแรกของนิกายดาบ ดาบผู้มีเมตตางั้นเหรอ เจ้ากล้าที่จะเรียกชื่อข้าตรงๆงั้นเหรอ ผู้อาวุโสใหญ่ไม่เป็นไรใช่ไหม ท่านผู้นำหนีไป เขาเป็นระดับทูตฟ้าจักรพรรดิ เจ้าเป็นผู้นำของนิกายปีศาจสวรรค์งั้นเหรอ ให้ตายเถอะ โชคร้ายอะไรขนาดนั้น ฉันมักจะสะดุดเจอกับผู้ที่ฝึกฝนระดับทูตฟ้าจักรพรรดิผู้ที่แข็งแกร่งเหล่านี้เสมอเลย ขยะระดับอาณาจักรเจ้าปฐพี ฮ่าฮ่าฮ่า ในที่สุดไอ้เจ้าเด็กสารเลวนี่ก็จะตายแล้ว เกิดอะไรขึ้น ระดับทูตฟ้าจักรพรรดิสองดาว ไม่สามารถฆ่าคนที่อยู่ในระดับเจ้าปฐพีได้งั้นเหรอ การป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด ความไร้ยางอาย